มาสั้นๆนะครับ ผมขี้เกียจเล่นใหม่นะ เออไม่รู้ว่าครั้งนี้จะผ่านหรือเปล่า ถ้าผ่านก็คงได้ดูนะครับ ก็คือผมเล่นตาม step ที่คนในเฟซเขาแนะนำนะไอ้ตัวตึงในเฟซไม่มีอยู่คนเดียวเสียดายจริงๆนะ ปกติมันควรจะมีตัวตึงนี่ตาม community เกมอยู่หลายคนนะ แต่นี่มีคนแนะนำแค่คนเดียวเองเนี่ย ลิงตีเป็นล้านเลยนะ เล่นตาม step เขาก็คือให้ตีตัว เอ่อที่ชมน้องชมพูคนนี้เขาเรียกก่อนเหมือนจะเป็นพี่น้องสาวของคนเธอนะ ก็ตีตัวด้านหลังเลยนะเออออกมาก่อนแล้วทีนี้เราก็จะตีตัวด้านล่างต่อนะครับ แล้วก็ไปตีตัวด้านบนแล้วสุดท้ายค่อยตีคนเธอนะ แล้วมันก็จะง่ายขึ้นมาแบบนี้นะ แค่ง่ายขึ้นมาเฉยๆนะอ่ะเรียกพี่น้องมาเลยเรียกแมรี่ออกมา ทีนี้แมรี่อยู่ด้านบนเราก็ตีแมรี่ก่อน อืม โอ้โหสี่แสน มา ลิงตีกับ
言われる。
นี่สี่แสนเองเหรอมันคุ้มไหมเนี่ย
何？
ไม่แน่ใจว่าจะคุ้มเลยฮะ อ่ะแยกล่างนะครับท่าประจำของลิงนะ เสียงเกมอาจจะดังไปตบ
あれ？
นี่สี่แสน อ๋อเพราะว่า
一人にして、ごめんな。
แมรี่คือ nerf damage เรานะครับ ผมว่าน่าจะเป็น combo nerf damage แน่เลย เราก็เลยตีจากที่ตีเป็นล้านเหลือตีได้แค่นี้นะ
痛いな。
เอออ๋ออันนี้ถ้าตีเราฟื้นเลือดเราแต่อันนี้น่าจะตีแรงกว่า เพราะมันบอกห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าแรกมันบอกแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ damage อ่ะ ก็นะใช้ ถ้าเกิดว่ามันได้ค่าลูกแก้วนี่เพิ่มขึ้นมันก็ต้องเบากว่าซะส่วนใหญ่อะเนาะมันต้องเป็นท่าที่แบบนะ มันไม่ควรจะแรงเกินไปเดี๋ยวสมดุลเกมเสียนี่เรียบร้อยผ่านง่ายเลยนะ
許さない許さない許さ王道と
เออโอเค
こういうことだ。
ไม่ขอบคุณ ต้องขอบคุณคนที่มาแนะนำจริงๆนะ ไม่งั้นผมก็คงจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะ เท่าที่ผมจับทางได้ก็คือตีซินโดเรลล่าก่อนนะ ซินโดเรลล่าที่อยู่ด้านล่าง ก็ตีซินโดเรลล่าก่อนนะครับ จากนั้นก็ เอ่อ ค่อยไปตีแย้เนาะ แต่ว่าผมลองตีคุณคุณเธอนะหัวชมพูเนี่ย ตีไม่ผ่านสักทีนะ แล้วอยู่ๆคุณเธอก็ได้การ์ดมาเฉยเลยนะ แต่ที่ผมเล่นอยู่ๆก็ไม่มีการ์ดนะ ก็เออไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะความสามารถใครในทีมผมหรือเปล่านะ แต่อาจจะไม่นะ เออใครมันมีความสามารถห้ามศัตรูการ์ดกัน ดูขี้โกงแปลกนะ เออ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ผมขี้เกียจเล่นให้ดูใหม่นะ แต่เดี๋ยวลองดูก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าคลิป เอ่อได้เห็นคลิปนี้ก็แปลว่าคลิปที่ผมเล่นให้ดูใหม่ก็คือมันเล่นไม่ผ่านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณท่านท่านผู้ชมที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับผม